โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลงได้แต่นึกถึงนะครับ Only Monday ก่อนอื่นเลยเพลงนี้ก็จูนสายเป็น E flat นะครับ ก็จูนง่ายๆก็คือเอาคาโปมาทาบช่องที่1เนาะตรงนี้ แล้วก็ตั้งสายตามปกติเลยนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็เอาคาโปออก มันก็จะได้ E flat นะฮะ โอเค มาเริ่มท่อนแรกกันเลยนะครับ ก็คือท่อนนี้ เริ่มจากสายที่5นะครับ ช่องที่9 สายที่4ช่องที่6ช่องที่7แล้วก็ช่องที่9เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็สาย4นะฮะช่องที่9สไลด์ไปช่องที่11แล้วก็กลับมาช่องที่9เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็คือสายที่3นะครับช่องที่8สาย2ช่องที่7ช่องที่10แล้วก็สายที่1ช่องที่9รวมกับอันแรก ต่อไป สาย1ช่องที่12นะครับสไลด์ไปช่องที่14แล้วก็สไลด์กลับมาช่องที่12ขึ้นมาสาย2ช่องที่12สไลด์ไปช่องที่14แล้วก็กลับมาช่องที่12เป็นอย่างนี้ ต่อไป สาย2ฮะช่องที่10ช่องที่12ช่องที่14แล้วก็จบที่สาย1ช่องที่12ช้าๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเอาทั้งหมดรวมกันช้าๆนะครับสำหรับท่อนนี้ โอเคมาที่โซโล่หลักนะครับก็เริ่มจากท่อนนี้ก่อนเลยเนาะ เริ่มจากสายที่4นะครับ สไลด์มาช่องที่7นะครับ แล้วก็ลงมาสายที่3ช่องที่6แล้วก็สาย2ช่องที่9นะฮะ แล้วก็ดันขึ้นไปครึ่งเสียงแล้วก็ลงมา อย่างนี้ แล้วก็มาจบที่สายที่3ช่องที่6ต่อไป เริ่มจากสายที่3ช่องที่6ลงมาสายที่2ช่องที่5สไลด์ไปช่องที่7แล้วก็กลับมาช่องที่5อย่างนี้นะ ต่อไปสไลด์จากช่องที่4สายที่3ไปช่องที่6กลับมาช่องที่4แล้วก็ดันสาย แล้วก็มาช่องที่2สายที่3เป็นอย่างนี้เนาะต่อไปก็ เริ่มจากสายที่ 4 นะครับ ช่องที่ 2 สไลด์ไปช่องที่ 4 ลงมาสายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็ไปที่สายที่ 3 ช่องที่ 6 แล้วก็ดันสายขึ้นไปครึ่งเสียง แล้วก็ลงมา แล้วก็ไปช่องที่ 7 ช่องที่ 9 รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปท่อนนี้ ก็คือสายที่ 3 ช่องที่ 4 สไลด์ไปช่องที่ 6 กลับมาช่องที่ 4 ดันสายนิดนึง แล้วก็ไปช่องที่ 2 กลับมาช่องที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 6 2 ครั้ง รวมกันกับท่อนเมื่อกี้จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไป ก็เหมือนเดิมนะครับ สายที่ 2 ช่องที่ 9 ดันไปครึ่งเสียง แล้วก็ลงมา แล้วก็มาจบที่สาย 3 ช่องที่ 6 ต่อไป เหมือนเดิมกับรอบแรกนะครับ ก็คือสไลด์มาสายที่ 3 มาช่องที่ 6 ลงมาสายที่ 2 ช่องที่ 5 สไลด์ช่องที่ 7 แล้วก็กลับมา ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 6 ช่องที่ 4 แล้วก็ดันสาย แล้วก็มาช่องที่ 2 ต่อไป เหมือนเดิมครับ ก็คือสายที่ 4 ช่องที่ 2 สไลด์ไปช่องที่ 4 ลงมาสายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็มาสายที่ 3 นะฮะ ช่องที่ 6 ดันไปครึ่งเสียง แล้วก็ลงมา ไปช่องที่ 7 ช่องที่ 9 ต่อไป ก็คือท่อนนี้จะเริ่มจากสายที่ 2 ช่องที่ 5 สไลด์ไปช่องที่ 7 ฮะ กลับมาช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 6 สไลด์กลับไปช่องที่ 4 แล้วก็จบที่ช่องที่ 2 เป็นอย่างนี้นะ โอเค มาเล่นทั้งหมดแบบช้าๆกัน โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วก็ลองฝึกกันดูแล้วก็ Subscribe ให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไปนะ